สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Healing 99 สำหรับวันนี้ก็ยังเป็นคำถามเดิมอีกเช่นเคย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรจะบอกกับเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคำแนะนำ มีกำลังใจอะไรมาส่งให้เรา หรือมีเรื่องอะไรที่เราควรรู้แล้วท่านอยากบอก ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านส่งต่อสื่อสารข้อความอย่างตรงไปตรงมาเข้าใจง่าย และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ก่อนอื่นเลยเรามาดูพลังงานของเราวันนี้กันนะคะ ว่าพลังงานของเราเป็นอย่างไรเนาะ สภาวะสถานะตอนนี้เป็นอย่างไร The Devil ตอนนี้กำลังมีความสุขอยู่กับการใช้ชีวิตนะกินเที่ยวนะคะสถานะตอนนี้ ถูกผูกพันธนาการไว้ด้วยความสุข ความต้องการ ความได้ในสิ่งที่ต้องการนะถ้าพูดกันตรงๆก็คือถูกพันธนาการไว้ด้วยกิเลสตัณหา ราคะนะคะ แล้วก็ความต้องได้ต้องมีต้องดีต้องสุขนะข้อ3ใบนะคะ เพราะวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากพูดคุย อยากแนะนำ อยากบอกอะไรกับเราในเรื่องอะไรเนาะ3ใบก่อน The World 5ดาบ และ 10ถ้วยนะคะ แม่หนิงต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงดังรบกวน เป็นเสียงรถวิ่งหรือเสียงอื่นๆเนาะว่าแม่หนิงอยู่เป็นแฟลตเนาะก็ไม่สามารถควบคุมเสียงได้นะคะ ก็จะมีเสียงต่างๆเข้ามารบกวนเนาะสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะบอกเราขออีก2ใบแล้วกันนะคะ6ถ้วย และ3เหรียญคุณกำลังจะเนาะตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียนรู้เข้าถึงด้านอีกด้านหนึ่งของชีวิตนะคะ เป็นด้านที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นด้านที่ถอนตัวได้ยาก เพราะว่าสิ่งที่ใช้มาล่อลวงเราก็คือความสุข ความต้องได้ต้องมี ต้องดี ต้องได้เนาะเนี่ยงูพิษ5ตัวพญามารการดื่มด่ำกินใช้นะคะเราก็มันก็จะทำให้เราลุ่มหลงได้ง่ายแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยากจะบอกเราก็คือถ้าเราผ่านจุดนี้นะผ่านจุดหลงดีหลงดีหลงสุขไปได้นะคะคุณก็จะได้รู้โลกมากขึ้นเนาะ the world นะคะคุณก็จะได้รู้โลกมากขึ้นคุณก็จะเนี่ยเป็นคนที่มีอิสระเหนืออิสระก็คือเข้าใจในทุกๆอย่างเข้าใจในโลกเข้าใจในความเป็นธรรมดาของโลกมีรักโลภโกรธหลงมีกิเลสตัณหามีความอยากได้อยากมีเป็นธรรมดาเนาะและเราก็ได้อยู่จุดๆนั้นได้สัมผัสจุดๆนั้นและได้เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเนาะมันก็ไม่มีอะไรชีวิตเราเกิดมาเพื่อพัฒนาจากจุดนี้ไปยังจุดนี้พัฒนาจากความทุกข์ไปสู่ความสุขและเมื่อเจอความสุขแล้วเราก็ต้องปล่อยมือจากความสุขแล้วไปสู่ความว่างทางจิตใจความโปร่งโล่งเบาแล้วก็เข้าถึงความสุขนิรันดร์นั่นก็คือไม่สุขไม่ทุกข์ไม่วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้อีกนะคะเนี่ยการเขาเรียกว่าอะไรนะ5ดาบ การ ถ้าสำหรับแม่หนิงมองตามไพ่อะมันคือการ ระแวดระวัง การกลัวโดน หักหลัง การกลัวที่จะ กลับไป หลง ทางอีก นั่นเองนะคะ แล้วก็10ถ้วยความสุข ถ้าคุณรู้จักปกป้องตัวเอง ป้องกันตัวเอง คอยระมัดระวังตัวเองไม่ให้ไปลุ่มหลงกับ สิ่งต่างๆที่เคยเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นหลงสุข หลงทุกข์ หลงดี หลง มี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ความสุข ก็จะเป็นของคุณนะคะ มีเพื่อน มีมิตรภาพ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสบายใจ นะ แล้วก็ มีครอบครัวที่ เป็นสุขเนี่ย ได้นั่งดู ได้นั่งดู ได้นั่งดูความ สำเร็จของตัวเอง ได้นั่งดู เขาเรียกว่าอะไร ผลผลิต ที่งดงามของเรา และยังได้แบ่งปัน ผู้อื่นด้วยเห็นไหมคะ ได้ชี้แนะแนวทางให้ผู้อื่นว่า เออ เนี่ย ทำแบบนี้ดีนะ ดีนะ ให้ความรู้ ให้เอาประสบการณ์มาแบ่งปัน หรือว่าเอาสิ่งที่เรามีมาแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วยนะคะ คอยให้คำแนะนำ คอยให้คำแนะนำ คอยเป็นที่ปรึกษา นะ คอยช่วยเหลือผู้ที่ประสบการณ์น้อยกว่านั่นเอง ก็คือเอาง่ายๆก็คือถ้าคุณผ่านจากจุดที่ จุดนี้ไปได้ หลงดีก็คืออะไร หลงสุขก็คืออะไร พอมันไม่สุขแล้วมันก็ทุกข์ พอมันไม่ได้ดั่งใจ มันก็ทุกข์เนี่ย หลง ทำความดี อยากทำบุญ อยากทำความดี เพื่อจะได้บุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งที่แบบ มัน ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขความสบายใจเลย เหมือนแบบ อยากไปทำบุญแล้วเกิด อุบัติเหตุไปไม่ได้ รถเสีย ลูก เกิด มาไม่ทัน คนที่ให้มารับมี ปัญหามาไม่ได้ แล้วก็ทำให้เราแบบหงุดหงิดอารมณ์เสีย ทำให้ฉันไม่ได้ไปทำบุญ ทำให้ฉันไม่ได้บุญ เป็นมารขัดขวาง เนี่ยค่ะ คือการหลงดี หลงบุญ ความจริงแล้วอ่ะ บุญหรือความดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำอ่ะ มันคือความสบายใจมันทำเพื่อให้เราสบายใจเมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งสิ่งนั้นทำให้เราไม่สบายใจนั่นไม่ใช่บุญแต่เป็นการยึดติดในบุญยึดติดในความดีซึ่ง เนี่ยแหละค่ะเป็นความหลงที่เราไม่รู้ตัวว่าหลง บางคนอาจจะไม่รู้ตัว นะคะแต่บางคนก็ พอรู้ตัวแล้วก็ เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรเริ่มเปลี่ยนความรู้สึกตัวเองทันนะ หยุดความ หลงนั้นได้ทัน หลงไปทุกข์เพราะฉันไม่ได้ทำบุญ หลงไปทุกข์เพราะว่าฉันมาทำบุญแล้วทำไมต้องมาเจอสถานการณ์อะไรแบบนี้นะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็เจอสถานการณ์ที่มันไม่สามารถ กำหนดอะไรได้ไม่สามารถควบคุมอะไรได้ จริงๆแล้วอ่ะ ธรรมชาติอ่ะมันก็เป็นของมันอย่างนั้นเราไม่สามารถบังคับให้พระอาทิตย์หยุดส่องแสงได้ ฉันใด เราก็ไม่สามารถ ควบคุมบังคับให้เหตุการณ์ต่างๆเป็นไปได้อย่างใจ ฉันนั้นนะคะนี่คือ สภาวะ หลง หลงดี หลงมีความสุข เนาะ จริงๆแล้วสุขมีไหมทุกข์มีไหม ไม่มีนะ จริงๆแล้วมันมีแค่ ความไม่มีนะคะ ทุกข์คืออะไร นะลองย้อนลองถามตัวเองลองถามตัวเองกลับไปทุกข์คืออะไรทุกข์คือ คนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้นทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ทำไม นั่นไม่ใช่ทุกข์ที่แท้จริงนะคะทุกข์ที่แท้จริงมาจากไหนมาจากความ ต้องได้ดั่งใจพอเมื่อมันไม่ได้อย่างใจมันอย่างใจเรามันก็เป็นทุกข์ ไปวัดฉันต้องมาปฏิบัติธรรมเพื่อต้องการความเงียบสงบพอมันไม่เงียบสงบแบบที่ใจคิดไว้ กลับมาเจออะไรก็ไม่รู้ที่วุ่นวายไปหมด มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์เป็นทุกข์ที่ไหนคะเป็นทุกข์ที่ตัวเราเองเนาะ แต่เราชอบส่งจิตออกไปข้างนอกไปจับผิดคนนู้นไปจับผิดสิ่งนี้หลงว่าตัวฉันดีหลงว่าตัว แน่ ฉันเป็นคนดีฉันทำบุญฉันปฏิบัติธรรมฉันได้รับแต่สิ่งดีๆฉันจิตใจดีฉันไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยอย่างน้อยๆนะคะ ถ้าคุณเป็นทุกข์เพราะว่า เหตุการณ์แบบนี้ คุณก็ทำให้ตัวเองนั่นแหละค่ะ เดือดร้อนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ วางใจให้ถูก ปล่อยวางให้เป็น อะไรที่มันทำให้เราไม่สบายใจเนาะ การเป็นคนดีแล้วมันไม่ได้ดี นี่ก็หลงอย่างเงี้ย หลงดีหลงผิดนะคะ ขออีก3ใบ เอาวันนี้มาแนว ราชาถือเหรียญ 7ดาบ และราชินีถือไม้เท้านะคะ เนาะ ตามไพ่ราชาถือเหรียญ 7ดาบ และราชินีถือไม้เท้า ขออีก3ใบค่ะ เอ๊ะ วันนี้อ่านไพ่ไม่ค่อยออก หรือว่าคำถามมันกว้างไป หรือว่าจิตใจเรายังไม่นิ่งพอ เดี๋ยวขออีก3ใบเนาะ ขออีก3ใบนะคะ 8ดาบ 3ถ้วย และ 4เหรียญเนี่ย การยึดไว้ การถือไว้ การครองไว้ ความสุขต้องเป็นความสุข ความสำเร็จ ความอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกดีต่างๆ เราก็จะยึดมันไว้ โอบกอดมันไว้ จนยากที่จะปล่อยมือ คนที่ขโมยความสุข คนที่ขโมยสิ่งต่างๆไปจากคุณ นั่นก็คือตัวคุณเอง ที่เอาความคิดมาทำร้ายตัวเอง มาตีกรอบให้ตัวเอง มาทำให้ตัวเองเนี่ย เป็นทุกข์ มันเชื่อมโยงยังไงกับสภาวะวันนี้ ความลุ่มหลง ยึดติดอยู่ในความสุขนั่นแหละ ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ ในดีมีร้าย ในร้ายมีดี ในสุขมีทุกข์ อิสระที่แท้จริงคือการไม่เป็นทุกข์กับอะไรที่มันควรจะเป็นทุกข์ แต่ กรงขังที่แท้จริงคือต่อให้มีอิสระมากแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วใจก็ยังกลับไปเป็นทุกข์กับเรื่องเดิมๆ เรื่องอะไร เรื่องความสุข เรื่องความได้อย่างใจ เรื่องความถูกใจ เห็นไหมคะ คุณโอบกอดมันไว้ มันต้องดีสิ ฉันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันดี มันเป็นไปไม่ได้นะคะ มันเป็นไปไม่ได้ จะเดวิลออกส่งไป ห่วงผูกคอ โซ่ มัดรัดตรึงนะคะ นั่นก็คือความลุ่มหลงอยู่กับความสุข จน ไม่สามารถ ก้าวไปไหนได้ วนเวียน วุ่นวายอยู่กับสุขทุกข์ ต่อไป นะคะ ต่อให้คุณปฏิบัติธรรมแค่ไหน มันก็จะดูหนักเหนื่อย หนักหน่วงเสียเหลือเกิน เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และไพ่อยากจะบอกคนวันนี้ก็คือ ปล่อยวาง ให้อิสระกับตัวเอง นะคะ ปล่อยให้พระอาทิตย์ขึ้น และ ส่องแสง ตามที่เขาอยากจะเป็น อยากจะทำ ไม่ต้องไปร้อน กับพระอาทิตย์ เราก็ทำหน้าที่ของเรา นะ อย่าไปติดอยู่กับ ฉัน จะใช้ประโยชน์อะไรได้จากพระอาทิตย์บ้าง ฉันจะ ต้องมีความสุขสิ ในวันที่ท้องฟ้าสดใส มันต้องเป็นอย่างนี้สิ ดอกไม้ต้องเบ่งบาน ในวันที่อากาศดี อย่า ไปยึด ไว้อย่างนั้นค่ะ ปล่อยวาง ให้อิสระ ให้ใจได้ โล่งโปร่งเบาเนาะ ให้ใจได้โล่งโปร่งเบา ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ลองนึกถึงตอนเด็กๆอะ ตอนที่เราไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ การปรุงแต่งยังน้อยอยู่ เนาะ มันไม่ต้องมีเงินเป็น ร้อยเป็นพันอะ ฉันก็มีความสุขได้ มันไม่ต้องมีคนรักที่ดีมากมาย ฉันก็หัวเราะได้ในทุกวัน มันไม่ต้องมี รถ ไม่ต้องมีบ้าน แค่มีความอบอุ่น จาก ใครสักคน จากคุณพ่อ จากคุณแม่ เท่านี้ก็สุขแล้ว แค่ได้กินข้าวอิ่ม นอนอุ่น มีความรัก ตอนเด็กๆเรา ต้องการแค่นั้น ใช่ไหม และยิ่งเกิดมา ยิ่งตอนเกิดมา ใหม่ๆคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะต้องมีอะไร เอาง่ายๆแค่มีนม มาให้กินอิ่มท้อง แค่อิ่มท้องอะ แค่นั้นอะ คุณก็หยุดร้องแล้วคุณก็หยุดทุกข์ คุณก็หยุดหัวเราะ คุณก็ยิ้มร่าได้ แค่ใบไม้พลิ้วไหว ความสุขใจก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าตอนนี้ คุณจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นทุกข์อยู่กับอะไร หรือว่าติด อยู่กับอะไร อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราไม่ ก้าวข้ามไปจากตรงนี้เสียที นะคะ หามันให้เจอ หาสิ่งที่มันยึด เหนี่ยวรั้งใจเราไว้ให้เจอ นะ ติดอะไรอยู่ รู้แล้ววางมันซะ แล้วความสุข ความ สบายใจ อิสระ ที่แท้จริง นะคะ ก็ จะเป็นของคุณ เนาะ มันไม่ง่าย มันไม่ยาก มันไม่มีอะไรเลย นะ วันนี้ แม่หนิงได้ข้อความ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตสื่อสารเพียง เท่านี้ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เดินไปในทางที่ถูก ที่ควร เดินไปในแนวทางที่ จะสามารถพาให้ เพื่อนๆได้หลุดพ้นจากวังวนของ สุขทุกข์นี้ได้ Have a nice day ค่ะ อย่างน้อยๆ ก็ขอให้มีความสุขในทุกช่วงเวลา ขอให้มีจิตใจที่เบิกบาน มีดวงตาเห็นธรรม เห็นความจริงของธรรมชาติ เห็นความจริงของความเป็นธรรมดาของสิ่งต่างๆ บนโลกใบนี้ ได้เห็นธรรมะอย่างแจ่มชัด แจ่มแจ้ง ชัดเจน และได้เข้าถึงความสุข เหนือสุขที่ไม่ต้องวนเวียนอยู่กับอะไรเดิมๆ อีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ